เมื่อเช้าเพิ่งได้รับคำถามจากลูกค้านะคะ กับความรักที่แบบเพิ่งผ่านพ้นไปแฟนเราไปอยู่กับคนอื่นแล้วเนี่ย ฉันควรรอหรือฉันควรตัดอกตัดใจไปต่ออ่ะมาดูถ้ารอแล้วเป็นผลยังไงรอจะเป็น อันนี้เป็นลิปสติกด้วยเป็น blush on ของศรีจันทร์เบอร์01นะคะสำหรับคนที่เลือก ตัดอกตัดใจนะคะ ตัดอกตัดใจกองนี้นะอ่ะแล้วถ้าฉันรอเธอต่อไป ถ้าฉันรอเธอต่อไป อันนี้จะเป็นลิป blush ของศรีจันทร์เบอร์03จะเป็นอย่างไร อันนี้ถ้าฉันไปต่อตัดอกตัดใจ ฉันจะเป็นยังไง ฉันก็คงจะแอบดูแอบมองแอบเฝ้าแอบส่องเขาอยู่ตลอดแหละแต่ในขณะเดียวกันมันก็อาจจะแปลว่ามีคนด้อมๆมองๆคุณอยู่นะ อยากรู้ความเป็นไปของคุณพอเห็นคุณแบบ move on ไปไกลแสนไกลแล้วอ่ะเขาอาจจะแบบเอ้ยเป็นยังไงบ้าง หรือมีคนแอบชอบแอบดูคุณอยู่ก็ได้ ถ้าคุณไม่เปิดโอกาสให้ตัวเองไปต่อไอ้คนเนี้ยก็จะไม่กล้าออกจากกำแพง คุณอยากเอาความหมายดีหรือความหมายว่าคุณต้องคอยแอบดูแฟนเก่าละ ดังนั้นถ้าคุณไปต่อคุณไม่ควรแอบดูใช่ป่ะ มันก็ควรจะเป็นที่คนอื่นที่เขาแอบเฝ้ามองคุณอ่ะ เขาจะได้ปรากฏตัวปรากฏโฉมสักที อันนี้ถ้าคุณตัดอกตัดใจจากความรักที่มีปัญหานะ เลือกเอาความหมายดี2 3แปลว่าเสน่ห์ด้วยมหาเสน่ห์อ่ะคนที่เลือกลิปบลัช03ของศรีจันทร์นะคะ ถ้าแบบยังรอเขาอ่ะคุณก็คงรอด้วยความหวังแต่ว่ามันมีโอกาสเริ่มต้นใหม่นะ ถ้าจากหน้าไพ่นะเพราะลูกอ่ะบางทีคุณรอเพราะคุณมีเงื่อนไขอะไรบางอย่างกับเขาเพราะคุณมีลูกกับเขา เพราะคุณมีภาระมีกิจการอะไรที่ร่วมหุ้นลงทุนกับเขา มันเป็นภาพของความสุขอันนึงนะ ถ้ารอมันก็มีโอกาสเหมือนกันสำหรับคนที่เลือกไพ่นี้ แต่ในอีกความหมายนึงมันอาจจะแปลว่าเขาอาจจะมีครอบครัวมีลูกมีเต้าคนใหม่แล้วอะคราวนี้ขึ้นอยู่กับคุณคุณอยากจะได้ความหมายไหน เพราะไพ่หนึ่งใบมันสามารถแปลได้หลากมุม ในด้านดีก็คือมีโอกาสที่เขาจะกลับมาแล้วมาเริ่มต้นใหม่กับคุณ ถ้ามองว่าเรื่องเด็กคือเรื่องใหม่ๆ เริ่มต้นกันใหม่ มีกลับมาเพราะมีลูกกันกลับมาเพราะมีกิจกรรมร่วมกันกลับมาเริ่มต้นอะไรใหม่ ๆ ให้เราชื่นอกชื่นใจอะแต่มันแปลว่าคุณต้องดูแลเขาไม่ห่างเลยนะ ประกบติดตลอดนะ แม่ห่างกับลูกไม่ได้ใช่ป่ะเดี๋ยวลูกหกล้มหกลุก ดังนั้นถ้าคุณรอเขาเขากลับมา คุณก็ต้องดูแลเขาต้องเสียสละเพื่อเขาอันนี้คุณรับได้หรือเปล่านะคะ ก็ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ของคุณณขณะนี้ ความหมายไพ่มันดีอะค่ะ ความหมายไพ่อันที่แบบว่าถ้าฉันตัดใจมันก็มีโอกาสเป็นไปได้ที่คุณแอบส่องเขาเพราะคุณตัดใจไม่ได้ไงแต่ถ้าคุณตัดใจได้คุณ move on ได้คุณก็จะเจอคนที่อยู่ในเงามืดที่แอบมองคุณปรากฏตัวนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปสุ่มอาจจะตรงหรือไม่ตรงกับคุณก็ได้ ก็ลิงก์ของ blush แล้วก็ลิปของศรีจันทร์อยู่ด้านนี้อยู่ด้านนี้นะคะ สวัสดีค่ะ